สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Insight เจาะลึกทุกมุมของเชลซี พบกันได้ทุกเย็นของทุกวันกับข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และดราม่าที่แฟนเชลซีไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงานในการหาข่าวสดใหม่ มานำเสนอให้แฟนสิงห์บลูทุกวันนะครับ
ข่าวด่วนจาก The Bridge มาร์ค กิวถูกเรียกกลับแต่ไม่ถูกใช้งาน เพราะอะไร ศึกเดือดเชลซีปะทะไบรตัน เอียน ไรท์บอกแพ้แน่ แต่คาร์ราเกอร์มั่นใจสิงห์คัมแบ็ก
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในหมู่แฟนบอลเชลซี นั่นคือสถานการณ์ของมาร์ค กิว กองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนวัย สิบเก้า ปี ที่ถูกเรียกตัวกลับจากซันเดอร์แลนด์แบบด่วนจี แต่ดูเหมือนว่าทีมสิงห์บลูอาจตัดสินใจไม่ส่งเขาลงสนามแม้แต่นาทีเดียว เรื่องนี้มันยุ่งยากยังไงทำไมถึงอาจกลายเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ แล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของนักเตะคนนี้ยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูที่มาที่ไปกันหน่อย มาร์ค กิวถูกเชลซีส่งไปยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์ในช่วงต้นฤดูกาลเพื่อให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกแชมเปี้ยนชิพ แต่แล้วเหตุการณ์พลิกผันเมื่อเลียมดีแลปกองหน้าอีกคนของเชลซีได้รับบาดเจ็บ เชลซีจึงตัดสินใจเรียกกิวกลับมาก่อนเส้นตายตลาดซื้อขาย เพื่อมาเป็นตัวแทนชั่วคราว ฟังดูเหมือนแผนที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก ปัญหาแรกเลยคืออาการบาดเจ็บของกิวเอง เขาได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างการฝึกซ้อมทำให้พลาดลงเล่นในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนั่นคือหนึ่งในนัดที่เขาถูกหมายตาไว้ให้ลงสนาม ตามที่ไซมอนกิลนักข่าวชื่อดังอธิบายไว้ กิลเคยลงเล่นในคาราบาวคัพรอบ สอง กับซันเดอร์แลนด์ที่พวกเขาพ่ายฮัตเตอร์ฟิลด์ไป ถ้าเขาลงเล่นให้เชลซีในรายการนี้เพิ่มอีกครับ เขาจะถูก cup tie หรือผูกติดกับทีมทำให้ไม่สามารถย้ายไปเล่นให้ทีมอื่นในรายการเดียวกันได้ แต่กฎเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ปัญหาจุกจิกอย่างอาการบาดเจ็บก่อนเดินทางไปลินคอนเชียร์ทำให้เขาต้องถอนตัว แล้วตอนนี้ล่ะ สถานการณ์ยุ่งๆเข้าไปใหญ่ มาถึงจุดสำคัญ เชลซีกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่เรื่องมาร์ค กิว ถ้าเลียมดีแลปกลับมาฟิตสมบูรณ์ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงเร็วที่สุดที่คาดไว้ การเรียกกิวกลับมาอาจกลายเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ เกมคาราบาวคัพนัดต่อไปของเชลซีคือปลายเดือนตุลาคม เราอาจได้เห็นกิวลงเล่นแค่ครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นตัวเลือกที่ สาม ในแนวรุก ตามหลังคนอื่นๆ อย่างชูเอาเปโดร หรือใครก็ตามที่ฟิตอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ตามที่กิวอธิบายเพิ่มเติม ดีแลปถูกคาดหมายว่าจะกลับมาในเดือนพฤศจิกายน หลังจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้กิวถูกเรียกกลับมา แต่ถ้าดีแลปกลับมาจริง ๆ มันอาจสายเกินไปสำหรับกิวที่จะถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้ง สาเหตุสำคัญคือกฎของ เอฟ เอ ถ้ากิวได้ลงเล่นให้เชลซีแม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลนี้ เขาจะไม่สามารถถูกปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคมได้เลย เพราะนักเตะคนหนึ่งไม่สามารถเล่นให้ สาม สโมสรในฤดูกาลเดียวกันได้ ลองคิดดูสิครับ กิวเล่นให้ซันเดอร์แลนด์แล้ว ถ้าเล่นให้เชลซีเพิ่มก็เท่ากับ สอง ทีม ถ้าจะยืมไปทีมที่ สาม ในมกราคมมันผิดกฎทันที นี่แหละครับที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาใหญ่ เชลซีควรทำยังไง จะดีกว่าไหมถ้าให้ไทริกจอร์จดาวรุ่งอีกคนลงเล่นเป็นกองหน้าในเกมบอลถ้วย อย่างเกมกับวูฟแฮมตันแทนที่จะเสี่ยงส่งกิวลงเล่นระหว่างนี้ถึงเดือนมกราคม แล้วค่อยส่งเขาออกไปยืมตัวที่ไหนสักแห่ง ลองนึกภาพดูครับ ถ้ากิวถูกส่งยืมในเดือนมกราคม เขาจะได้เล่นมากขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม กับทีมที่ต้องการเขามากกว่าที่จะนั่งสำรองเป็นตัวเลือกที่ สาม ให้เชลซี แล้วลงแค่ไม่กี่เกม ช่างเป็นเรื่องยุ่งยากจริงๆ ใช่ไหมครับ มันเหมือนกับว่าเชลซีเรียกเขากลับมาแต่สุดท้ายอาจไม่ใช้เขาเลย เพื่อรักษาโอกาสยืมตัวในอนาคต เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงการวางแผนทีมที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะกับดาวรุ่งที่ต้องการเวลาเล่นเพื่อพัฒนา เชลซีมีแนวรุกมากมาย แต่การจัดการกับกฎระเบียบแบบนี้ อาจทำให้กิวเสียโอกาส หรือกลายเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงเล่นเลย มันจะส่งผลต่อความมั่นใจและการพัฒนาของเขาไหม และสำหรับเชลซีเอง การตัดสินใจนี้จะช่วยทีมให้แข็งแกร่งขึ้น หรือแค่ทำให้สถานการณ์ยุ่งยากกว่าเดิม ก่อนจบวิดีโอวันนี้ผมมีคำถาม สอง ประเด็นมาถามทุกคนนะครับ เพื่อให้เรามาคุยกันในคอมเมนต์ คุณคิดว่าเชลซีควรเสี่ยงส่งมาร์คกิวลงเล่นแม้แต่นาทีเดียว เพื่อช่วยทีมในช่วงสั้นๆ หรือควรรอส่งยืมตัวในเดือนมกราคมเพื่อให้เขาได้พัฒนามากขึ้น และถ้าเป็นคุณในฐานะผู้จัดการทีม คุณจะเลือกใช้ไทริกจอร์จแทนกิวในเกมบอลถ้วยหรือไม่ เพราะอะไร คอมเมนต์กันมานะครับ
ข่าวต่อไปเรามาพูดถึงแมตช์สุดสัปดาห์ระหว่างเชลซีกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะจุดประกายดราม่าอีกครั้ง ลองคิดดูสิครับ แฟนบอลเชลซีอย่างเราๆกำลังใจหาย หลังจากฟอร์มสะดุด แต่สองตำนานอย่างเอียน ไรท์และเจมี่ คาร์ราเกอร์ กลับทำนายผลต่างกันสุดขั้ว ใครจะถูก ใครจะผิด มาฟังกันเลยครับ คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด แต่รับรองสนุกไม่ยืดยาว ก่อนอื่นเรามาย้อนดูสถานการณ์ของเชลซีกันก่อนดีกว่า สิงห์บลูกำลังเจอช่วงเวลาย่ำแย่สุดๆ ใน สาม เกมหลังสุด พวกเขาแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในบอลถ้วยยุโรป จากนั้นก็โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังตกดินเฉือนเอาชนะไปอีก และล่าสุดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา เชลซียังเกือบแย่ก่อนที่จะยิงประตูแซงลินคอนซิตี้ทีมจากลีกวัน หลังจากตามหลังหนึ่งต่อศูนย์ในครึ่งแรก แบบนี้เรียกว่าสะดุดขากันเลยทีเดียว แฟนบอลหลายคนคงหัวร้อนกันไม่น้อย เพราะทีมที่เคยยิ่งใหญ่อย่างเชลซี กลับมาเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำซาก ยิ่งไปกว่านั้นครับ ความไม่พอใจยังลุกลามไปถึงสื่อและอดีตนักเตะด้วยครับ จอห์นโอบิมิเกล อดีตกองกลางตัวเก๋าของเดอะบลูออกมาวิจารณ์แบบตรงๆ เกี่ยวกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าการดึงตัวผู้เล่นใหม่เข้ามา มันยังไม่พอที่จะแก้ปัญหา โดยเฉพาะในแนวรับและผู้รักษาประตูที่ยังขาดแคลนหนักมาก มิเกลชี้ว่าทีมกำลังจ่ายราคาแพงจากความผิดพลาดในตลาดซื้อขาย ทำให้ตอนนี้เชลซีดูเปราะบางสุดๆ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ แหล่งข่าววงในจากสโมสรยังเผยออกมาว่ามีปัญหาภายในระหว่างเอ็นโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมกับบอร์ดบริหาร มาเรสกาอยากได้นักเตะที่เขาต้องการจริงๆในช่วงซัมเมอร์ แต่สุดท้ายไม่ได้ตามแผน ซึ่งบังเอิญตรงกับที่มิเกลพูดเป๊ะๆเลยครับ ปัญหาเหล่านี้ทำให้แฟนๆ เริ่มตั้งคำถามว่าเชลซีจะกลับมาพังอาจได้ไหม หรือต้องรอถึงตลาดหน้าหนาวถึงจะแก้ไขได้ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของวันนี้ เอียน ไรท์ อดีตกองหน้าตำนานของอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษ ออกมาทำนายผลแมตช์นี้แบบช็อกแฟนเชลซีเลยครับ ในพอดแคสต์ Stick to Football เขาบอกว่าไบรตันจะเอาชนะพวกเขาได้ จากที่ผมเห็นผมขอเลือกไบรตันมากกว่า โอ้โห ไรท์ที่เคยเป็นศัตรูเก่ากับเชลซีสมัยเล่นให้อาร์เซนอลคงเห็นจุดอ่อนของสิงห์บลูชัดเจน เขาคิดว่าไบรตันที่กำลังฟอร์มดีและเล่นบอลสวยงาม จะบุกมาคว้าชัยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้สบายๆ แฟนเชลซีฟังแล้วคงเซ็งแต่ไรท์ก็พูดจากประสบการณ์จริงๆนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบไรท์เพราะเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลและนักวิจารณ์ตัวฉกาจออกมาทำนายตรงกันข้ามครับ คาร์ราเกอร์บอกว่าผมเลือกเชลซีชนะ และพวกเขาจะชนะ สองต่อ หนึ่ง ประหลาดใจไหมครับ เพราะปกติคาร์ราเกอร์ไม่ค่อยมีคำชมให้เชลซีเท่าไหร่นัก เขามักวิจารณ์ทีมนี้แบบไม่ไว้หน้า แต่ครั้งนี้เขามั่นใจว่าสิงห์บลูจะกลับมาสู่เส้นทางชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง บางทีเขาอาจเห็นศักยภาพในตัวผู้เล่นอย่างพาลเมอร์ หรือเปโดรที่พร้อมระเบิดฟอร์มก็ได้ ส่วนตัวผมนะครับ คิดว่าเชลซีจำเป็นต้องชนะแมตช์นี้จริง ๆ เพื่อดับกระแสวิจารณ์ และทำให้บรรยากาศในทีมสงบลง ถ้าแพ้อีก มาเรสกาอาจเจอแรงกดดันหนักขึ้น แต่ถ้าชนะได้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หวังว่าคาราเกอร์จะทำนายถูกต้อง และเอียน ไรท์จะผิดพลาดในสุดสัปดาห์นี้ เพราะแฟนเชลซีอย่างเราต้องการเห็นทีมฟื้นตัวจริง ๆ คุณคิดว่าเชลซีจะชนะไบรตันได้ไหม หรือเห็นด้วยกับเอียน ไรท์ว่าสิงห์บลูจะแพ้ ปัญหาการเสริมทัพในซัมเมอร์ของเชลซี คุณคิดว่ามันรุนแรงแค่ไหน และทีมควรแก้ยังไงครับ มาคุยกันในคอมเมนต์เลยครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามีดราม่าร้อนๆจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเฉพาะทีมเชลซี ที่กำลังเจอกับปัญหาใหญ่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู จอห์นโอบีมิเกล อดีตตำนานกองกลางของ W ออกมาวิจารณ์โรเบิร์ตซานเชสแบบตรงๆว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง นี่คือเรื่องราวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการฟุตบอล ถ้าคุณเป็นแฟนเชลซีห้ามพลาดเด็ดขาด เรามาเจาะลึกกันครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูสถานการณ์ของเชลซีในฤดูกาลนี้กันหน่อยครับ เชลซีเริ่มต้นฤดูกาลได้แบบผสมผสาน มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและแย่ โดยเฉพาะข้อผิดพลาดส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในเกมเปิดฤดูกาล นักเตะดาวรุ่งอย่างโจอัลเพโดร และเอสเตวันวิลเลียมสร้างความประทับใจได้มาก พวกเขามีฟอร์มที่สดใสและช่วยทีมได้เยอะ แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้เล่นบางคนในทีมยังทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่กำลังเป็นจุดอ่อนใหญ่ของทีม ใช่แล้วครับ ตำแหน่งนายด่านคือจุดที่เชลซีให้ความสำคัญมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีหลายคนเรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อแก้ปัญหา แต่สุดท้ายเชลซีพลาดโอกาสเซ็นสัญญากับยอดนายทวารอย่างไมค์เมยอง และพวกเขาเลือกที่จะไม่เซ็นจานลุยจิ ดอนนารุมา ซึ่งเป็นสองคนที่ถูกยกย่องว่าเป็นระดับโลก และตอนนี้ The Blue กำลังจ่ายราคาแพงสำหรับการตัดสินใจนั้น มาพูดถึงโรเบิร์ตซานเชสกันบ้างครับ เขาเป็นผู้รักษาประตูหลักของทีม แต่ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ยังไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาถูกไล่ออกจากสนามสร้างความปั่นป่วนให้ทีมมาก ขณะที่ฟิลิปยอร์เกนเซนผู้รักษาประตูสำรองก็ยังทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจในเกมกับลินคอล์นทำให้แฟนบอลหลายคนกังวลใจ และนี่คือจุดเดือดครับ จอห์น โอบีมิเกล อดีตดาวเตะเชลซีที่เคยคว้าแชมป์มากมายกับทีม ออกมาอ้างสิทธิ์วิจารณ์ซานเชสแบบไม่ไว้หน้า ในรายการ The Obi-Wan Podcast มิเกลบอกว่าซานเชสขาดความไว้วางใจในตัวเอง โดยเฉพาะจากข้อผิดพลาดในเกมที่เขาเลือกวิ่งออกจากเส้นประตูแบบไม่สมเหตุสมผล มิเกลกล่าวว่าสำหรับเขาโรเบิร์ตซานเชสที่ทำผิดพลาดแบบนั้น คุณรู้ไหม คุณวิ่งออกไป คุณออกมาจากแนวของคุณ ทำไมคุณไม่รีบถอยกลับและพยายามทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้น ป้องกันประตู และพยายามทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เป็นประตูล่ะ มิเกลยังย้ำอีกว่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการไม่ไว้วางใจตัวเอง เพราะถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ผู้รักษาประตูที่เชื่อมั่นในตัวเองก็คงจะรีบกลับเข้าเส้นประตูแล้วเอาล่ะ มาดูกันว่าคุณจะมีอะไรบ้าง พยายามเอาชนะให้ได้สิ เพราะผมเชื่อมั่นในตัวเอง ผมพนันกับตัวเองได้เลยว่า คุณรู้ไหม บางทีอาจจะป้องกันประตูได้ แต่เขาก็แค่คิดว่า อะไรนะ ผมไม่ไว้ใจตัวเองเลย ผมต้องออกไปและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล มันไม่ใช่การตัดสินใจที่มีเหตุผลเลย ปล่อยให้เขามาเผชิญหน้ากันเองเถอะ คุณเป็นผู้รักษาประตูทำตัวให้ใหญ่และพยายามเซฟให้ได้ แต่เขากลับบอกว่าไม่รู้สิ ฉันไม่ไว้ใจตัวเองเลย ฟังแล้วสะเทือนใจใช่ไหมครับ มิเกลที่เคยเล่นให้เชลซีมานานกว่า สิบ ปี และรู้จักทีมดี เขาเห็นว่าปัญหาของซานเชสไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นเรื่องจิตใจ ความมั่นใจที่หายไป ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทั้งทีม โดยเฉพาะในเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึง อย่างเกมกับไบรตันอดีตทีมเก่าของซานเชสในวันเสาร์นี้ แฟนบอลคงลุ้นกันว่าซานเชสจะกลับมาเฝ้าเสา และพิสูจน์ตัวเองได้ไหม แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะมืดมนไปหมดนะครับ เชลซียังมีความหวังกับดาวรุ่งอย่างไมค์แพนเดอร์สผู้รักษาประตูวัยเยาว์ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าสโมสรจะไม่ได้เซ็นนายด่านใหม่ในซัมเมอร์ แต่รายงานบอกว่าพวกเขาพอใจกับการก้าวหน้าของแพนเดอร์สมากในช่วงการยืมตัว และอาจให้โอกาสเขาในอนาคต นี่อาจเป็นทางออกระยะยาวสำหรับเดอะบลูถ้าแพนเดอร์สขึ้นมาแจ้งเกิดได้จริง สรุปแล้วครับ ดราม่านี้สะท้อนให้เห็นว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูสำคัญขนาดไหนในฟุตบอลสมัยใหม่ เชลซีต้องแก้ปัญหานี้ให้เร็ว มิฉะนั้นอาจกระทบถึงผลงานทั้งฤดูกาล ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดอัปเดตฟุตบอลร้อน ก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถาม สอง ข้อให้ทุกคนคิดตามและคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คุณคิดว่าจอห์นมิเกลวิจารณ์ซานเชสถูกต้องหรือไม่ และเพราะอะไร เชลซีควรเซ็นผู้รักษาประตูคนใหม่ในตลาดหน้าหนาว หรือรอให้แพนเดอร์สขึ้นมาแทน มาร่วมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ